กงไหมนะคะข้าวหอมมะลินะสัญลักษณ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานบุญนะทุกคน สวยงามจริงๆ โอ้ น่า สวยงามจริงๆเลยนะ ขอบคุณเก้าล้านดวงใจด้วยแปดเลิฟด้วยนะคะ นี่น้องก็ลงนะ น้องไม่ไหวทำบาปน้องเกิน หน้าตาดีดีอ่ะ เฮ้ย มันมีแต่คนหล่อๆงั้นเลยอ่ะโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีค่ะ นี่นะคะทุกคน โอ้โห ไลฟ์สดนะคะสวยๆค่ะ สวยมากเลยนะทุกคน ว้าว เด็กสุรินทร์สวยมากเลยหล่อมากเลยนะ เดี๋ยวเรารอขบวนหลังนะทุกคนเนาะ เก็บให้สุดขบวนแล้วเราก็ไปงานข้างใน เชีย เก็บไฮไลท์ให้ชมทุกช่วงเลยนะ ขบวนแห่นะคะ ขบวนที่หกโอ้โห สิบเอ็ดขบวน สวยงามเลยนะทุกคนอ้าว โน่น เมื่อสักครู่ที่เราเห็นหนุ่มๆสาวๆก็จะเป็น เดินแบบผ้าไหมนะทุกคนเนาะ นี่ อลังการมากเลยนะทุกคน แปดล้านดวงใจขอบคุณมากเลยนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันรัวๆไปเลยนะคะทุกคน เข้ามากดไลค์กดแชร์กันรัวๆไปเลย ขอบคุณเก้าสิบแปดล้านดวงใจที่ยังอยู่กับเรานะคะ เรายังจะปักหลักอยู่ตรงนี้จะยังไม่เข้าด้านในนะคะทุกคนเพราะว่ารอน้องๆ เข้ามาก่อนรอขบวนแห่ก่อนนะคะเพราะว่า ขบวนแห่ก็ไกลแล้วนะ อืมต้องมารอรับขบวนแห่ก่อนนะคะ ใส่ส้นสูงแล้วก็เดินด้วย ไม่ไหวนะทุกคนเนาะ น้องทนทรหดกันทุกคนเลยนะ สวยงามนะคะขอบคุณแปดล้านดวงใจด้วยแปดเลิฟด้วยนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันรัวๆเลยนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์กันรัวๆไปเลยนะคะนี่คืองานไหมสุรินทร์นะคะงานไหม มหกรรมไหมสุรินทร์ ไหมโลกนะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เหลือขบวนหลังนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขบวนแต่งกายนะทุกคนแต่งกายด้วยชนค่ะเขาก็จะรีบขบวนแห่นะคะเขาก็เลยรีบกันหน่อยนะคะแต่เรารอก่อนรอเก็บก่อนนี่ก็จะเป็นตัดขบวนและเร่งงานนะคะ เพราะว่าท่านผู้ว่าจะเปิดงาน ไม่รู้ว่าเราจะอยู่จบหรือเปล่า แต่ยังไงเราจะขออยู่งานจบก่อนนะงานท่านผู้ว่าเปิดงานก่อนทำไมรีบแม่
มันจะไปธุระค่ะ ก็เลยออกมาก่อน
อ๋อ โอเคค่ะทุกคนมาแล้วนะ โอเคอ่ะก็จะเป็นกลุ่มเครื่องแต่งกายนะ ชาติพันธุ์จีนนะคะ ของชนชาวจีนนี่นะคะโอเคนะทุกคนค่ำเลยนะค่ำเลยมืดเลยนะคะ เอฟ ซี มืดเลยนะ เราว่าเราจะรอให้จบขบวน ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะคะโอเคนะคะยางใกล้โพด <laughs> นะคะ เก่งจริงๆ เก่งจริงๆนะคะทุกคนโอเคเดินไกลมากเลยโอ้เนาะแข็งแรงยี่หลีเนาะแข็งแรงมากเลยอยู่รถนะคะขบวนแห่นะสวยงามนะทุกคนสวยงาม รีบเข้างานเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะเปิดงานแล้วนะทุกคนเนาะเก็บให้เราชมกันนะคะ